สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน เมนูแนะนำวันนี้เราขอเสนอ สตอ ผัดกุ้งสด จะมีวิธีทำยังไงให้อร่อยน่ารับประทานติดตามครับเพื่อนๆอ่าส่วนประกอบแรกก็คือสตอนะครับ เราแกะเม็ดออกมาแล้วก็ผ่าซีกนะครับ แล้วก็นำไปแช่น้ำนะครับ เพื่อให้ชุ่มฉ่ำนะสตอเนี่ยเวลาเราแช่น้ำเนี่ย นะมันจะกรอบน่ารับประทานนะครับ เวลาเราไปทำครับ อ่าส่วนต่อไปก็เป็นกุ้งนะครับ เราแกะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่าวันนี้เราจะผัดกับพริกแกงนะครับพริกแกง อ่าลำดับแรกเลยเราก็นำพริกแกงลงไปผัดก่อนนะครับ ไปผัด นะไปผัด สักแป๊บหนึ่งนะครับ สักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ นำกุ้งสดนะที่ปอกเปลือกแล้วนะใส่ลงไปได้เลยนะครับ ไปผัดได้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เดี๋ยวเราผัดกุ้งก่อนนะครับ ผัดให้กุ้งสุกนะครับ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆได้เลยนะครับ ตอนนี้ นะ ซอสปรุงรส นะ น้ำปลานะแล้วแต่ความชอบนะของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่ จากนั้นเพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ที่แล้วเราก็ใส่นี่เลยฮะสตอลงไปได้เลยนะฮะลงไปผัดได้เลยครับเพื่อนๆ นี่ นำสตอลงไปผัดได้เลยครับเพื่อนๆนะครับสตอเนี่ยมันสุกง่ายนะครับเพื่อนๆนี่เราก็จะผัดสตอก่อนนะครับเพื่อนๆ ให้ อ่าขอเติมน้ำตาล ลงไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะเราไม่ใช่ผงชูรสนะครับ เพื่อตัดความเผ็ดนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ โอเคสุดท้ายเลยนะครับสุดท้ายเลยเพื่อนๆก็ใส่ พริกแดงหั่นเฉียงลงไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรายกไปรับประทานกันนะครับเพื่อนๆ แหมนี่หอมกรุ่นเลยนะ เตะจมูกเปี้ยเปี้ยเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปจัด ยกขึ้นโต๊ะนะครับ เมนูเด็ด ยกขึ้นโต๊ะสตอผัดกุ้ง พริกแกง หอมกรุ่น อย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จะได้ทำคลิปต่อๆไป ให้เพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับไปละไปละไปละ หอมกรุ่นกิ๊บกิ๊บ กิ๊บกิ๊บ เนื้อเนื้อเน้นเน้น หอม